น้ำลง มาเดินเล่นชายหาดครับมก น้ำลงลา ก็ประมาณ สามโมงกว่าครับผม คนยังมาไม่เยอะครับเป็นวันไม่เยอะครับผม คลื่นแรงนะครับถึงน้ำจะลงแต่คลื่นแรงนะครับผมคลื่นแรงลมมันแรงครับ น้ำลง เย็นสบายครับผมเย็นสบายดี หยุด ครับผม น้องๆเพื่อนๆ ไปบางแสนลิงแรงสุขี น้ำลงมันยังขุ่นนะครับแต่ถ้า น้ำขึ้นมาน้ำจะใสนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับพาเที่ยวบางแสนแล้วพี่ๆ บรรยากาศครับบรรยากาศอากาศดีมากครับอากาศดีมากครับผมไม่ร้อน เย็นสบายครับผมเย็นสบายดี หยุด ครับผม คนยังมาไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมช่วงเช้านะครับเนาะ นักท่องเที่ยวกำลังเดินทางมาก็เป็นไปได้นะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศอากาศดีมากครับอากาศดีมากครับผมไม่ร้อน มาเดินเล่นชายหาดครับนก มาเดินเล่นชายหาดครับนก คนยังมาไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมช่วงเช้านะครับเนาะ นักท่องเที่ยวกำลังเดินทางมาก็เป็นไปได้นะครับไม่เยอะครับผม นกนกนกก็ นกนกนกก็ สวยมากครับ วันนี้ น้ำลงมันจะขุ่นนะครับแต่ถ้า น้ำขึ้นมาน้ำจะใสนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับพาเที่ยวบางแสนแล้วพี่ๆ นกนกนกก็ น้องๆเพื่อนๆ ไปบางแสนลิงแรงสุขี คนยังมาไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมช่วงเช้านะครับเนาะ นักท่องเที่ยวกำลังเดินทางมาก็เป็นไปได้นะครับ น้ำลงน้ำจะขุ่นนะครับผม ก็คงเป็นธรรมชาตินะครับ คลื่นแรงนะครับถึงน้ำจะลงแต่คลื่นแรงนะครับผมคลื่นแรงลมมันแรงครับ น้ำลงมันจะขุ่นนะครับแต่ถ้า น้ำขึ้นมาน้ำจะใสนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับพาเที่ยวบางแสนแล้วพี่ๆ นกนกนกกับน้ำลงน้ำจะขุ่นนะครับผม ก็คงเป็นธรรมชาตินะครับ สวยมากครับ วันนี้ เวลา ก็ประมาณ สามโมงกว่าครับผม คนยังมาไม่เยอะครับเป็นวัน เย็นสบายครับผมเย็นสบายดี น้ำลงน้ำจะขุ่นนะครับผม ก็คงเป็นธรรมชาตินะครับ คนยังมาไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมช่วงเช้านะครับเนาะ นักท่องเที่ยวกำลังเดินทางมาก็เป็นไปได้นะครับ นกนกนกก็มาเยอะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลบางแสนนะครับผมชายหาดบางแสนครับ ตอนนี้น้ำลงครับผมช่วงนี้น้ำลง ขณะนี้เวลาเดินเที่ยวนะครับชายหาดบางแสนครับ เดินเที่ยวนะครับชายหาดบางแสนครับ หยุด ครับผม สวยมากครับ วันนี้ เย็นสบายครับผมเย็นสบายดี น้ำลงมันจะขุ่นนะครับแต่ถ้า น้ำขึ้นมาน้ำจะใสนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับพาเที่ยวบางแสนแล้วพี่ๆ คนยังมาไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมช่วงเช้านะครับเนาะ นักท่องเที่ยวกำลังเดินทางมาก็เป็นไปได้นะครับ ลมแรงมากครับดูมะพร้าวครับ แรงแรงวันนี้ มาเดินเที่ยวนะครับชายหาดบางแสนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลบางแสนนะครับผมชายหาดบางแสนครับ ตอนนี้น้ำลงครับผมช่วงนี้น้ำลง ขณะนี้เวลา เดินเที่ยวนะครับชายหาดบางแสนครับ เวลา ก็ประมาณ สามโมงกว่าครับผม คนยังมาไม่เยอะครับเป็นวัน เวลา ก็ประมาณ